มาทำให้น้องชายสุดรักนะผมเปียกโซเยตนะครับเพื่อนๆน้องน้องมันไม่รู้เลยนะว่าผมแอบไปทำให้เนี่ยแบบมันเหมือนสัญญาใจนะครับเพื่อนๆ
อยากจะได้อยู่อยากได้แบบว่าตัวอะไรพัทยา
เฮ้ยจริงดิ
อะไรเงี้ยเออ
ที่เราจะเข้าโอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีชาวเลสซิ่งและชาวโซเยตทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีเลสซิ่งนะครับผม ก็หลายๆคนคงถามว่าผมมาทำอะไรที่นี่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็นี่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 ให้ดู ตัวลายพัทยา อันนี้ผมมาทำให้น้องชายสุดรักนะผมเปียกโซเยตนะครับเพื่อนๆ คือตอนแรกอะผมจะเอาคำว่าเปียกโซเยตเว้ยแต่ว่าแบบ ไม่เฟี้ยวอะฉายาเปียกมันตัวลายพัทยานะครับผมเดี๋ยวเรา เอาไปให้เปียกกันดีกว่าแล้วรอดูว่าเปียกจะแบบว่าอาการเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าทุกคนคงเห็นรถใหม่เปียกแล้วแหละตอนนี้เปียกกำลังทำอยู่กำลังขึ้นลำนะครับผมยังไม่เสร็จดีเลย ตอนนี้มันเหลือขาดปั๊มหน้ามั้งที่ผม ถามเปียกมาแล้วผมก็ผมเลยจัดอันนี้ให้เปียกเลยนะเพื่อนเพื่อนๆลองดูงานดิอือหือ บอกเลย แบบแล้วเพื่อนๆคิดว่าตอนติดแล้วแบบโอ้โหแกะตัวลายพัทยา จริงๆผมจะทำฝาปั๊มบนให้เปียกนะแต่เปียกใส่ข้างบนเป็นฐานดำไงก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ทำข้างบนให้นะครับผมนี่ งานเต็มร้านเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเปียกครับผมเดี๋ยวผมขอเดินทางแป๊บนึง let's go เจอกัน ก็ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงพัทยาแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่า เอาไงเดี๋ยวผมตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยเพื่อนว่าจะแบบเซอร์ไพรส์เปียกยังไงดีนะผมเพราะว่า แบบว่าน้องน้องมันไม่รู้เลยนะว่าผมแอบไปทำให้เนี่ย เพราะว่าเปียก ผมเคยบอกอันนี้ผมเคยพูดกับเปียกไว้นะผมว่าเออถ้าวันใดวันหนึ่งเปียกซื้อร้อยยี่สิบห้า ผมจะทำตัวลายพัทยาให้นะผมอันนี้อันนี้ผมแบบมันเหมือนสัญญาใจนะครับเพื่อนๆคือผมแบบว่าทำให้น้องไงเพราะน้องก็ช่วยเหลือผมมาเยอะนะครับผม ผมก็เลยจัดไปแบบเงียบๆเลยนะแล้วผมแต่ผมก็คอยอัปเดตถามเปียกนะว่ารถรถเป็นไงมั่งรถเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยเออแล้วผมก็ได้แบบว่า collab กับช่างเต้แล้วว่าเออเดี๋ยวผมจะเอานี้ไปใส่ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะไปใส่ที่รถเปียกแล้วพาเปียกไปที่รถหรือยังไงดี คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ต้องด้นสดนะเพื่อนๆคงให้เปียกเห็นดีกว่านะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปติดไว้ ที่ร้านช่างเต้แล้วกว่าเปียกจะไปกว่าจะรู้เรื่องน่าจะนานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เลยดีกว่าเดี๋ยวเราเราไปดูอะว่าเปียกมันจะแบบว่า ตกใจแค่ไหนนะผมจริงๆผมจะทำเปียกโซเยตได้แหละ หรือยังไงหรือถ้าเพื่อนๆเอางี้ว่าถ้าคลิปเนี้ยถึงห้าหมื่นห้าหมื่นวิวห้าพันไลค์นะผมเดี๋ยวผมจะจัดเปียกโซเยตให้เปียกอีกอีกอันหนึ่งเลยเอางี้ดีกว่าไป ผมใจอยู่ละ เนี่ยถึงห้าหมื่นวิวห้าพันไลค์เดี๋ยวผมจัดเปียกโซเยตให้นะผม ไว้แบบว่าเวลาเปียกเบื่ออย่างเงี้ยเออเปลี่ยนเป็นเปียกโซเยตได้อะไรเงี้ยโหเป็นไง ต้องจัดแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันต่ออันที่บ้านเปียกผมผมขอตัวขี่รถก่อน แล้วแบบผมขี่ลุยฝนมานี่ผมรักน้องขนาดไหนนะฝนก็ตกเลยเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเปียกครับผมเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้เราถึง อ่าบ้านเปียกแล้วเพื่อน เฮ้ยไม่เจอกันนานเฮ้ยนี่มันหลังนี่หว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
หลังกลับมาตั้งแต่วันไหนเอ่ย
ตั้งแต่เมื่อวานครับผม
โอ้จบเลย พลาดพลาดอดไปทะเลเดือดด้วยกัน หลังบอกบอมักอะ เฮ้ย
จะให้มีสาวไปได้
รถ เฮ้ยเกินไป
เพิ่งเพิ่งตื่นตื่นด้วย
รถรถเสร็จยังเปียก
รถเสร็จรถเหรอเออ ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ขาดอะไรตอนนี้
ขาดอะไรเหรอ ขาดอะไรขาดปั๊มปั๊มล่างเดียว
ขาดปั๊มล่างอย่างเดียว
ใช่
อ๋อเออ เปียกเปียกเห็นฝาเครื่องพี่ปะ
ทำไม
ฝาเครื่องพี่อะเออ
อ่าเห็น
เทอะเทอะ
เท่ทีแรกกว่านะ
เออเทอะ
เท่ดิอยากอยากจะได้อยู่อยากได้แบบว่าตอนอะไรพัทยา
เฮ้ยจริงดิ
อะไรเงี้ยเออ
อืมพี่เปียกแต่พี่
อยากได้แบบนั้นสวยที่หายเลย
พี่เคยบอกเปียกว่าถ้าเปียกซื้อรถพี่พี่จะจัดให้ไง
อืม
เฮ้ย
สาระ
เฮ้ย
แล้วรอกี่วันเนี่ย
ก็ประมาณกี่วันเนาะพี่เขายังไม่ตอบแชทเลยไม่รู้จะได้ทำเปล่าดิ
โอ้โห
โอ้แต่แต่คือรถเปียกก็ยังไม่ได้ขี่อะตอนเนี้ย
ใช่
เฮ้ย
ไม่จะได้ขี่แล้วอีกประมาณวันเดียวเอง
อ่ารอปั๊มอย่างเดียวเองเหรอ
อืม
โอ้โห
แต่แต่ผมว่า ถ้าฝาอาจจะหลายวันอยู่ค่อยๆค่อยๆซื้อก็ได้
เฮ้ยค่อยๆซื้ออ่ะ
อืม
นี่พี่พี่มีของมาฝากเปียกนะเพื่อน นี่
เฮ้ยเยส
เฮ้ย
อะไรเนี่ยตอนพัทยายีเคพี่ซื้อให้ผมจริงเหรอ
จริงพี่ซื้อมาฝากพี่แบบสัญญาใจไง
เฮ้ย
พี่สัญญาใจพี่บอกเปียกแล้วว่าเออพี่จะซื้อถ้าวันที่เปียกมีรถแล้ว
เฮ้ยแค่เขาเท่ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสองพันหน่อยๆน้องรัก สามชิ้นถามว่ามันมันแพงแต่พี่ว่าพี่ยอมจ่ายได้ เพื่อนน้องพี่พี่ยอมได้
เออสาระซื้อให้ผมจริงไหมนี่หรือว่า
เอาจริงๆจริงๆ
ของแท้ไหมเนี่ย
แท้ดิใส่รถพร้อมใส่ขึ้นขึ้นลำได้เลย
โอ้โห
โชว์ห้องเครื่องได้เลยแบบว่าไปจอดเนี้ยคนเดินมาแบบเฮ้ยอะไรวะน่ะไปขอซูมหน้าหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่ใส่ได้เลยป่ะหรือว่าต้องหมุนเกลียวใหม่
ไม่ไม่ก็ซื้ออันเนี้ยใส่ได้เลยส่วนอันนี้เปียกซื้อต้องซื้อลูกยางใส่แต่ว่าแกะลูกยางฝาเดิมใส่ได้เลย
อ๋อ
ใช่แล้วถ้าสวยหน่อยก็ หาน็อตเลส น็อตเลสใส่มันจะสวย
เยอะโคตรสวยซื้อสาระ
แต่เอาจริงๆพี่ซื้อให้จริงๆพี่พี่จะหลอกทำไมพี่ซื้อให้อยู่ละเพราะว่าพี่พี่พูดคำไหนคำนั้นไงพี่ซื้อละ
เอาดีๆผมก็พี่โกหกเอาดีๆเอาดี
เออ เฮ้ยจะหลอกทำไมวะพี่คงไม่ซื้อมาใส่รถพี่เองหรอกนี่ครับเพื่อนๆผมซื้อให้น้องละ
ๆตาพัทยาเฮีย
ใช่จริงพี่พี่จะทำเปียกโซเยสให้เปียกแหละแต่พี่ว่าแบบฉายาเปียกมันตัวร้ายพัทยาไง
อ่าสองอย่างแหละผมอ่ะ
อืม อืมพี่เลยแบบว่าเออแบบตัวร้ายพัทยาดีกว่ามันมันมันเด่นดี
อืม
อืม
เย้ยเอาดีๆที่หลอกผมไปนะ
ได้ ไม่หลอกให้จริงๆด้วยเอาไม่ไม่แบบว่าเฮ้ยเปียกโอนตังมาเลยให้พี่ให้ให้จริงๆซื้อจริงซื้อแท้ๆเลย
โอ้โห
ซื้อแท้ๆเลย
อันนี้กี่วันได้เนี่ย
กี่วันได้พี่สั่งเขาวันหนึ่งแล้วเขารัดคิวให้เลยเขารัดคิวชาวบ้านมาให้พี่ทำวันเดียวเลยวันเดียวได้เลยพร้อมส่งเลย
เชี่
จริงๆพี่จะทำฝาน้ำมันให้ฝาถังอีกแต่ว่าคิวฝาถังน้ำมันเยอะแล้วก็อะไรนะฝาปิดน้ำมันเบรกแต่ว่าเปียกเอาข้างบนเป็นฐานดำมันใส่ไม่ได้ไง
อืม
เออเออก็เลยไม่ได้ทำงั้น
ผมถามด
เออแต่ถ้าแบบมันข้างบนปั๊มเปียกเป็นปั๊มเดิมแม่งแม่งเฟี้ยวอีก แต่ไม่เป็นไรเอ้ยแต่รถเปียกใส่ประกาศ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม จิ๋วก็เท่นะเพื่อนๆจริงๆ
ำอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจบคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดี๋ยวไปรอดูอีกคลิปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถเปียก
อืม
ใส่ประกับจิ๋วแม่งคิดว่าไม่เฟี้ยวเว้ยเพื่อนแม่งเฟี้ยวจริง ประกับเล็กแม่งก็เกิด
เย้ย
โคตรเฟี้ยว
ซื้อซื้อจริงใช่ไหม
เฟี้ยวจริงให้จริงด้วยเอา
ถ้าไปใส่เลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปไปกันโอเคครับผมก็ถ้าคลิปนี้ถึงห้าหมื่นวิวแล้วก็ห้าพันไลค์ผมจะจัดเปียกโซเยตให้ต่อเลย
จริงนะพูดจริงนะ
เฮ้ยจริงๆจริง
ได้
จัดมาครับเพื่อนๆช่วยๆกันดันถึงเปียกโซเยตเลยแบบตรงนี้เพื่อนเปียกโซเยตแบบจัดฟรีๆเลยอันนี้คือผมไม่มีเก็บตังค์เปียกนะเพื่อนๆคือผมสัญญากับน้องแล้วว่าคือทำตามสัญญานะผมให้แล้วให้เลย
แต่ก็ซื้อจริงด้วย
ใช่ครับผม
เย้ยตื่นเต้นว่ะได้ถ่ายของดีละ
จริงๆพี่อ่ะจะซื้อน็อตชุดสีให้เปียกแล้วแต่เปียกจัดมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ผมจำทุกอย่างแล้ว
<laughs> พี่เลยเออไม่เป็นไร แม่โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านช่างเต้ต่อเพราะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ผมอย่าลืมห้าหมื่นวิวห้าพันไลค์ก็จัดให้เปียกต่ออีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปดูรถเปียกกันต่อ
สุดจริงสุดจริง